สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้จะมา cast เกม Slideboard สอง นะครับ เป็นเกมกดนะครับเป็นเสียงเพลงมาด้วยนะครับ โอเคครับ ผมก็เพิ่งเล่นนะครับ งั้นลองเริ่มเล่นก่อนดูเลยนะครับ โอ้ได้นะครับเบาเสียงหน่อย นี่นะครับ เป็นอย่างนี้นะ โอ้ ช้ามากเลย ใครๆก็ขึ้นได้นะด่านแบบนี้ครับ โอ้ยเจ็บคอ โอ้ช้าจูเบยโอ้ทำไมช้าอย่างนี้เนี่ย มันน่าจะมีปรับเปลี่ยนแล้วนะครับ โอ้ยช้าจริงๆได้หนึ่งดาวแล้วไอ้ที่ผมรู้เนี่ยเอามาเพื่อนนะไม่เคยเล่นเลย มันจะเพิ่มเร็วไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอเวลาเวลเพิ่มขึ้น มันจะมีเพลงใหม่เข้ามาสามเพลงไม่ก็สี่เพลงนะผมจำไม่ได้ละนี่เพลงอะไรไม่รู้นะครับโอ้สองดาวแล้ว มันเร็วมากเลย เริ่มเร็วนะครับโอ้สามดาวแล้วครับ ต่อไปเป็นโบนัสนะครับว้าวโอ้โบนัสมันเป็นโบนัสตังตังตังนะครับผู้ผิดครับ อันนี้มันจะเร็วขึ้นแล้วครับโอ้รอสักครู่นะครับเอ้ยผู้ผิดครับ ไม่ใช่ไม่รอสิ เล่นไปสักพักหนึ่งนะครับ เอาให้เพลงนี้มันเร็วที่สุดเลยโอ้ได้ได้แล้วนะครับสามจะสามร้อยแล้วครับ โอ้กระตุกกระตุกกระตุกโอ้อ้าวโอ้จบเกมเลยนะครับเซ็งเลยแพ้นะครับอะไรครับสองแล้วครับ นี่นะครับมันให้มาสามเพลงนะครับ เอาเพลงอะไรกดปิดเลยครับ เนี่ยครับ นี่คือเพลงนะ อะไรเนี่ยผมไม่เข้าใจ ไม่มีเพจลืมครับลืมลืม เนี่ยนะครับ อันนี้ก็ตั้งค่า มันอัปเดตใหม่นานแล้วนะเนี่ย เพิ่งรู้นี่ครับ นี่คืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน อะไรของมันเนี้ยไม่เข้าใจ ลองกดรับได้ไหมไม่เอาไม่เสี่ยง งั้นลองดูก็ได้นะครับ อ้าวน่าไงว่าแล้วครับ เป็นเรื่องเลย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เห็นแล้ว นี่คือถ้วยรางวัลนะครับพอเราเล่นเราก็จะได้มา ก็ มีเท่านี้แหละครับ มันก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าคนไหนดูแล้วไม่ยังไม่ได้ subscribe ก็ subscribe นะครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ